คือถ้าคนไม่มีธรรมะมันทำร้ายกันหนึ่งไม่ยอมรับคนอื่นมีตัวตนมากคนอื่นดีกว่ากูไม่ได้มึงจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้กูต้องทำได้คนเดียว กูต้องสำเร็จคนเดียวกูต้องดีคนเดียวนี่คือคนไม่มีธรรมะ
ค่ะ
เขามีว่า หลงผิดในตัวเองนะครับหลงผิดในตัวเอง
ค่ะ
ผมเองแค่ป.4 เองผมไม่ได้เรียน แต่ทำไมผมอยู่ในโลกแห่งใบนี้ได้ทั้งมีทั้งความโหดร้ายมีทั้งความผิดหวังมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีทั้งชื่อเสียงมีตุ๊กตาทอง 7-8 ตัวมีทั้งความตกต่ำ ทำไมเราอยู่ในโลกใบนี้ได้โดยที่เราไม่ฆ่าตัวตายโดยที่เราไม่เกลียดสังคมโดยที่เราไม่แค้นสังคม ไม่แค้นวงการไม่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยให้สัมภาษณ์ว่า จะออกจากวงการจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ผมมีแต่ว่า ผมไปไหนมีคนรักผมเพราะวงการ ผมใครที่มีความสุขกับผมเพราะวงการนี้ให้กับผมผมเข้ามาเนี่ยมีเงินมา10 บาทจาก อยุธยาตอนไปเรียนมาเวลานี้ถ้าผมมี15 บาทผมสบายผมกำไร5 บาทแล้วไอ้10 บาทแล้วเป็นทุน ผมพอแล้วอ่ะ
ทำไมคิดมักน้อยอย่างนั้นล่ะคะ
ทุกวันนี้มันเหมือนน้ำเต็มขวดแล้วเนี่ยขวดนี้มันไปอยู่ไหนมันก็ไม่กระชอกแต่ถ้ามันไม่เต็มขวดมันกระชอกอะไรก็กระชอกคนด่าก็กระชอก คนชมก็กระชอกก็ดีใจแต่ว่าถ้ามันเต็มขวดแล้วเนี่ยมันสบาย
มันไม่เป็นอะไรแล้ว
มันไม่สบาย
อ๋อค่ะ
นะครับ
เอ๊ะอย่างนั้นบาปบุญคุณโทษ จะเข้ามาเกี่ยวข้องใน ชีวิตของคุณสรพงษ์มากน้อยแค่ไหนคะ
เชื่อผมเชื่อว่าทำดีต้องได้ดี นะครับ ทำชั่วต้องได้รับผลแห่งความชั่ว
ค่ะ
แม้แต่ หนังฝรั่งดูเลยผู้ร้ายต้องตอนจบต้องไม่เข้าคุกก็โดนยิงตาย นะครับแล้วเราเป็นคนพุทธนะเราก็ต้องเชื่อพุทธเจ้าทุกองค์สอนว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้รับผลแห่งความชั่ว
เพราะฉะนั้นเรามาถึงสิ่งที่สองที่อยากจะทำ นะคะก็คือเรื่องลูก
ที่ถามว่า7 วันจะตายใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
จะทำอะไรก่อน ผมเห็นงานศพทุกงานศพเนี่ยจะต้องมีคนร้องไห้มากนะครับ
แต่เป็นการจากนี่คะ จะได้ไม่เจอกันอีก
ก็ มันไม่ได้จากเฉพาะเราคนเดียว ในสมัยพุทธเจ้ามีคนตายไปบอกพุทธเจ้าช่วยหน่อยเถอะพุทธเจ้าบอกได้ไปเอาเม็ดผักกาดมา บ้านไหนก็ได้ ออกไปแล้วจะเอามาต้มกินแล้วจะ ไม่ตายจะฟื้น แต่มีข้อแม้ว่าบ้านนั้นต้องยังไม่เคยมีใครตายเลยนะ หาได้ไหมล่ะ เม็ดผักกาดบ้านที่ยังไม่มีคนตายเลยมีไหม
อืม เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ
มันก็เป็นเรื่องปกติ